ไปนอนโฮมสเตย์ที่หมู่บ้านเปียงซ้อจังหวัดน่านกันค่ะ เป็นที่พักกระท่อมเล็กๆ ที่มีชื่อว่าล้อภูวิวโฮมสเตย์ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเปียงซ้อตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ใครที่มาเที่ยวบ้านเวนเราแนะนำให้แวะไปเที่ยวต่ออีกหน่อยที่บ้านเปียงซ้อ บอกได้เลยว่าต้องประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ ถนนช่วงแรกจะเป็นคอนกรีต ขับไปเรื่อยๆ ผ่านหมู่บ้านจะเป็นถนนดินแดง เส้นทางค่อนข้างชันและคดเคี้ยว ถนนขรุขระ ถ้าใครนำรถเก๋งคันเล็กมา แนะนำให้จอดรถไว้ตรงโรงเรียนขุนน้ำน่านและโทรให้ที่พักนำรถมารับได้ค่ะ ตลอดเส้นทางที่นั่งรถเราจะพบเห็นกับความเขียวขจีของนาข้าวขั้นบันได มีเทือกเขาสูงเป็นฉากหลังอลังการเรียงรายสลับซับซ้อน มองไปทางไหนก็เขียวสดชื่นสบายตามากๆเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะที่พักของเราเลาะภูวิวโฮมสเตย์วันนี้ฝนไม่ตกท้องฟ้าตัดกับภูเขาสวยงดงามมากเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่จุดชมวิวเปียงซ้อกันก่อน เพราะถ้าฝนตกลงมาเส้นทางจะลำบากมากกว่านี้แน่นอนค่ะ ตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิวบ้านเปียงซ้อกันแล้ว อยู่บริเวณบ่อน้ำสำหรับการเกษตรของชาวบ้าน จากจุดชมวิวนี้สามารถมองเห็นบ้านสจุกสะเกี้ยง และจุดเชื่อมพรมแดนระหว่างไทยลาวอีกด้วยค่ะ กลับมาที่พักของเรากันค่ะ ลักษณะโฮมสเตย์ก็จะเป็นกระท่อมไม้ไผ่มีระเบียงกว้างแบบนี้เลย เจ้าของที่พักชื่อพี่ยุทธหรือพี่สาย แกเห็นเรานั่งร้อนๆอยู่ก็เอาแตงไร่ที่ปลูกไว้มาให้ลองกิน แตงลูกใหญ่มาก กรอบอร่อยสดชื่นขึ้นมาเลยค่ะ จากตรงที่พักเราสามารถมองเห็นหมู่บ้านและธรรมชาติจากที่ไกลๆได้ทั้งหมด เราว่าที่นี่คือที่สุดของความตระการตาจริงๆ และยิ่งมาเที่ยวหน้าฝนแบบนี้ทุกอย่างก็จะเขียวแบบพาโนรามาแบบสุดๆเลยค่ะ ห้องน้ำที่นี่จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นบอกเลยว่าน้ำเย็นสะใจมาก พี่ยุทธคือใจดีสุดๆ แกชอบชวนลูกค้าคุย ใครมาคนเดียวไม่ต้องกลัวเหงาเลย แกดูแลดีมากๆ ด้วยความที่กระท่อมมีเพียงสี่หลัง ก็เลยทำให้แกดูแลลูกค้าได้ทั่วถึงแบบชิลๆ บริเวณทุ่งนาตรงนี้ก็สามารถเดินลงมาถ่ายรูปได้นะคะ แต่ก็ต้องระวังไม่ให้เท้าเหยียบต้นข้าวด้วยนะ เก็บภาพบรรยากาศเสร็จเราบ่นกับพี่ยุทธว่าอยากกินส้มตำ แกก็จัดให้หาวัตถุดิบให้ทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งสับมะละกอพร้อมเตรียมวัตถุดิบต่างๆจากในสวน ตำไปคุยกันไปเพลินๆ นี่เลยค่ะ ครกแรกของเราบอกเลยว่าแซ่บมาก ตำเสร็จก็ไม่รอช้ามากินกันเลย ได้กินข้าวท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้เป็นมื้อที่อร่อยที่สุดเลยค่ะ ที่นี่เขา